Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาประมาณ สี่ ปีนะคะเหยียบเหยียบห้าปีแล้วอ่ะก็เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าตั้งแต่ป สาม ถึงป หก เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆป สาม ถึงป หก มันฟังมันเหมือน สาม ปีใช่ไหมแต่จริงๆประมาณ สี่ ปีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จากที่หลายๆคนรู้นะคะ ก็คือก่อนหน้าที่เราจะย้ายมานิวสาทร International School เนี่ย เราเคยอยู่ที่เซนโยเซฟคอนเวนต์มาก่อนนะคะ ก็ความเป็นไทยเนี่ยตอนแรกป๊าป๊ามาม่าก็อยากให้ได้ไทยมาก่อนเนาะก่อนที่จะมาได้ภาษาอังกฤษเพราะว่าถ้าสมมติเราได้อังกฤษก่อนเนี่ยเราไปไทยอ่ะมันจะยากกว่านะคะอะไรอย่างนี้ แล้วพอตอนที่เข้ามาโรงเรียนเนี่ยแรกๆเนี่ยก็เข้ามาตอนป สาม นะคะครูก็ใจดีนะก็ด้วยความที่แบบเป็นเด็กเนาะก็ต้องหาครูใจดีมาอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อืมตอนป สาม เนี่ยเรียนไม่หนักนะคะ ง่ายๆ เลขอะไรอย่างงี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ตอนนั้นนะคะ ตอนที่เข้ามาเนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษนะคะ แทบจะไม่ได้เลยนะคะ พอแบบเข้าใจอยู่บ้าง yes no okay พอโอได้พอได้นะคะ พอโอได้ พอโอเคนะคะ ตอนนี้เบลอหมดแล้วค่ะ ตอนนั้นก็คือแบบอ่านไม่ค่อยออกอะไรอย่างงี้นะคะ เขียนก็ไม่ได้นะคะ ตอนนั้นก็เด็กใหม่เนาะ เข้ามาโดนเพื่อนแกล้งค่ะ แต่ว่าเพื่อนผู้หญิงอะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้วยกันเนาะ แต่ว่าที่โดนแกล้งอะก็คือจะเป็นแบบพวกเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างงี้นะคะ ก็โดนแกล้งเกือบจะทุกวันเลยนะคะ แล้วก็จนมีตอนนึงที่เคยไปฟ้องป๊าป๊านะคะ เลยโดนป๊าป๊าจัดหนักไปรอบนึงเป็นอะไรที่ไม่เคยลืมเลยตอนนั้นนะ
เราจัดน้ำมีภาพพิงด้วยนะครับยังไงนะ
ก็
จำได้ไหมเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟัง
ตอนนั้นเหมือนโดนแกล้งอะไรสักอย่างจำจำไม่จำไม่ได้ได้จำไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เหมือนไปฟ้องป๊าป๊ามั้งตอนหลังเลิกเรียนป๊าป๊าก็เลยมาเลย จับมาเลย แล้วก็ไปยืนอบรม เออคนนั้นอะอยู่ประมาณ
ป๊าป๊าจำจำได้ป๊าจำได้ป๊าจะบอกว่าป๊าไปยืนข้างหน้าปุ๊บใช่ป่ะแล้วป๊าป๊าก็บอกว่านี่มานี่สิเพื่อนอ่ะมีไว้แกล้งเหรออย่างเงี้ย <laughs> น่าเสียเลย
ก็แบบหลังจากนั้นก็คือ ก็ยังมีโดนแกล้งอยู่บ้างนะคะ แต่ก็คือแบบน้อยลงแล้วก็ไปขู่เขาแบบเดี๋ยวฟ้องป๊าป๊าอีกนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่กล้าเท่าไหร่นะคะ อืม ตอนนั้นก็แบบปสามมันไม่ได้มีอะไรมากเนาะเพราะจำไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าเอ่มแบบเหมือนแค่มาปรับตัวปีแรกอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ตอนอยู่กับเพื่อนนะคะ ตอนนั้นก็หาเพื่อนคนไทยอยู่ด้วยเนาะ ตอนนั้นก็คือตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เลยค่ะ พูดกันแต่ภาษาไทยนะคะ แล้วก็แบบคนอื่นที่อยู่ด้วยที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาก็เกิดมาแล้วอยู่ไทยตั้งแต่เกิดมาใช่ไหมเขาก็พูดได้เราก็เลยแบบเออ เราก็เลยไปพูดกับเขาก็เลยทีนี้ภาษาอังกฤษมันก็เลยไม่ค่อยคืบหน้านะคะอ่ะเพื่อนนะคะก็ ตอนที่เข้ามาใช่ไหมก็จะมีสองคนที่เข้ามาพร้อมกันนะคะ ก็มีเป็นฮารุจังนะคะ หรือว่าฟ้าใสก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาลแล้วนะคะ แต่เพิ่งมาได้ไม่ได้เจอกันอีกทีนะคะ ตอนปสามที่นี่นะคะ กับอีกคนนึงก็คือเขามาตอนปสองมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนะคะ ชื่อว่าเกตเหมือนกันนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือยังคบกันอยู่นะคะ เป็นเพื่อนสนิทกันด้วย
แน่ใจว่าเขายังคบเธออยู่
ไม่งั้นจะอยู่ด้วยกันได้ไหมล่ะป๊าป๊า
โอเคโอเคโทษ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 
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็ ที่แบบ จะสนิทด้วยอีกคนนะคะ ก็คืออีวานะ อีวาทุกวันนี้ก็คือยังสนิทกันอยู่นะคะ แต่ก็ มันมีตอนที่เข้าไปแรกๆใช่ไหม ก็ ไม่รู้จะอยู่กับใคร อยู่กับเกตฟ้าใสนะคะ แล้วก็อีวาอีกคนนึง อืม อีวาก็พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยนะคะ แล้วเขาก็จะแบบเออช่วยเรื่องงานอะไรอย่างงี้ด้วยนะ จบกันไปกับปสามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปสี่เนาะปสี่เนี่ยเปิดเทอมมาก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ แต่ที่จำได้ก็คือไม่ชอบครูนะคะ ไม่ชอบครูเลยนะคะ เพราะคือแบบที่ไม่ชอบครูเพราะว่าครูเขาจะแบบดุแบบ มีความแบบสุขุมสุขุมหน่อย เพราะว่าครูเขาแบบ แก่ <laughs> แก่ค่อนข้างแก่แล้วนะคะ อืม เราก็ครูคนนี้นะคะ เขาจะไม่ค่อย ไอเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการบ้านการบ้าน เพราะว่า จริงๆอะการบ้านมีค่ะ แต่ว่า คือการบ้านส่วนใหญ่อะที่ครูให้มา มันจะเป็นของวิชา แอล เอ นะคะ แอล เอ คือวิชา language art นะ ก็วิชาภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่า ทุกครั้งที่มี คลาส แอล เอ เนี่ย เราก็จะต้องไปเรียนคลาส อี เอส แอล นะคะ หรือว่าทุกวันนี้เรียกว่า อี เอ แอล นะคะ ย่อมาจาก English Second Language นะคะ อืม ก็ ก็เลยครูไม่ได้สนใจการบ้านเราเท่าไหร่นะคะ ให้ไปเก็บคะแนนที่ตรงนู้นแทน แต่เราก็ อืม เรียกว่าอะไรจริงๆ ก็ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะ มันก็ช่วยแต่เราก็แบบ อืม ไม่รู้สิ แต่ว่า จริงๆก็เพิ่งออกมาได้นะคะ อืม แล้วก็ อืม ตอนปสี่เนี่ยจำได้ว่าตัวเองเนี่ยอ้วนมาก อ้วนมากจริงๆนะคะ ก็คือเวลากลางวันเนี่ยใช่ไหม เราก็จะแบบ ตอนกลางวันก็คือจะลงไปกินข้าวใช่ไหม พักกลางวันอะไรอย่างเงี้ย พักกินข้าวนะคะ ก็ เขาจะมีเวลาพักตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ ก็คือกินเต็มเวลาเลย
<laughs> กินไม่เบรกเลยเหรอ
คือตอนนั้นก็คือแบบว่า กระโปรงเนี่ยแน่น มาก
เยอะ
ตั้งแต่อยู่ปสามมานะคะ จนถึงปหกเนี่ย กระโปรงตัวเดิมไม่เคยเปลี่ยนค่ะ
มันคุ้มค่าอาหารที่จ่ายไปมากลูก
ก็คือแบบ ไม่ไม่มันคุ้มมากแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือกินกินกินน้อยลง
ดีมาก
ก็คือทุกคนตอนนี้ก็คืออันนี้คือกระโปรงตัวเดิมตั้งแต่ปสาม
ไม่เคยซื้อใหม่เลย
ไม่เคยซื้อใหม่เลยซื้อใหม่แต่เสื้อเพราะว่ามันซีดนะคะ ก็คือแบบยังยังเหลือที่อยู่ เออนั่นแหละตอนปสี่ก็คือมันแน่นนะคะทุกคนอืม แล้วก็คือ กินเต็มเวลาใช่ไหมก็เลยอ้วนนะคะแต่ก็ไม่ใช่กินแค่แบบแบบอาหารแบบอ้วนๆอย่างเดียวแต่ก็ยังมีสลับมากินแบบ ผักอะไรอย่างงี้ด้วยตอนที่แบบ สุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็ ตอนจริงๆอ่ะคนอื่นเขาจะกินประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดโมงยี่สิบ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็จะขึ้นไปวิ่งเล่นอะไรกันหมดอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยขึ้นไปเลยค่ะตอนนั้นนะถึงไปก็จะแบบไม่ได้ขึ้นไปข้างบนแต่ว่าหนีไปนั่งเล่นในห้องน้ำกับเพื่อนนะคะ
ทำไมต้องไปเล่นในห้องน้ำด้วยคะ
เพราะเราไม่อยากขึ้นไปข้างบนเพราะว่ามันร้อนนะคะแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือแบบ
หนูเล่นอะไรกัน
อยากขึ้น ทุกวันนี้ก็คือไม่มีใครไปหลบในห้องน้ำอีกแล้วอะแต่ก่อนก็คือแบบห้องน้ำเป็นที่นั่งเล่น
ไม่ไปไปหลบที่อื่นไม่ได้เหรอต้องไปหลบในห้องน้ำด้วย
ไม่งั้นโดนครูด่าครูเขาห้ามเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำแต่ว่าเราไปอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่ประมาณปสามยันปห้าค่ะทุกคนปห้ายังเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำเลยแต่ทุกวันนี้ก็คือ
เวน
เออไม่เป็นไร <laughs> ดูป๊าป๊าดิป๊าป๊าด่าหนูอ่ะ
เวนเวน
อืม
ไปหลบในห้องน้ำไม่เหม็นเหรอคะ
ก็ตอนนั้นยอมรับว่า อืมก็ไม่เหม็นไม่เหม็นขนาดนั้นอืม จนหมดเวลาแล้วค่อยเข้าห้อง อืมแล้วก็ตอนนั้นก็คือยอมรับว่าตัวเองอ้วนแล้วก็หน้ากลมหน้าบานหัวเถิกทุกสิ่งแย่ไปหมดตอนนั้นก็คืออย่าพูดถึงข้ามค่ะไปตอนปห้าเลยค่ะไป
เอารูปขึ้นติ้ง
ไม่ต้องปิดไปเลย ไม่อยากรื้อฟื้นความหลัง มาค่ะปห้านะคะปห้าก็ วีรกรรมก็พอมีอยู่พอสมควรนะคะแต่จริงๆก็จำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่จำ
ป๊าป๊าถามนิดนึงเอ่อภาษาอังกฤษอะอยู่ที่คิดว่าเริ่มใช้งานได้นี่มันปอะไร
ปสี่พอใช้งานได้พอ
ปสี่เริ่ม อ๋อ
ฟังออกเขียนเขียนได้อยู่แต่ตอนปสามนี่คือแทบจะไม่ได้เลยตอนปสี่ก็ได้ขึ้นมานิดนึงตอนปห้าก็ ขึ้นมาอีกค่ะ จนปหกนี่ก็คือถือว่าได้แล้วอะปห้านะคะก็พูดก่อนพูดก่อนเลยว่าไม่ได้ห่วงกินแบบเดิมนะคะตอนนั้นก็เอ่อตอนปสี่เนี่ยไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนเลยจนปห้าเนี่ยก็กินน้อยลง กระโปรงกลับมา ไม่แน่นเหมือนเดิมนะคะแต่ก็แบบ ยังเหลือที่อืมเหลือที่นะคะอ่ะแล้วก็ ตอนนั้นอะผอมลงขึ้นเยอะนะคะแล้วก็ แทบจะไม่เคยฟ้องป๊าป๊าเรื่องที่โดนเพื่อนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เออช่างหัวมันไปอะไรอย่างเงี้ยก็จัดการด้วยตัวเองนะคะหรือไม่ก็แบบบางทีก็ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็แบบเออมันก็บางทีมันก็ตลกดีอะไรอย่างงี้เนาะ อืม แล้วก็ เรียนไปเรียนมานะคะครูวิชาอื่นอะเกลียดห้องเกลียดห้องหนูมากเพราะว่าเป็นห้องที่เสียงดังแล้วก็ดื้อซนมาก
เขาเกลียดเพราะเรื่องจริงหรือเขาเกลียดแกล้ง
เขาเกลียดเพราะเรื่องจริง
อ่า
เขาไม่ได้เกลียดแกล้งๆแต่ว่าเขาไม่ได้แบบเกลียดเกลียดแบบขนาดนั้นแต่ว่าเขาแค่ไม่ชอบห้องหนูไม่อยากจะสอนห้องหนูเท่าไหร่เพราะว่าห้องหนูมันเสียงดังเสียงดังแบบเสียงดังมาก ครูประจำชั้นก็คือแบบตะโกนมาเหนือแบบ be quiet ประมาณ ยี่สิบสามสิบ รอบได้นะคะแต่ว่าประมาณห้านาทีถัดมาเราก็จะขึ้นเสียงดังใหม่เสียงดังแบบเสียงดังมากๆนะคะอืม ตอนนั้นอะ ยิ่งมีคนหนึ่งนะคะที่ขึ้นชื่อว่าแสบซนที่สุดในห้องตั้งแต่ป สาม แล้วก็คือ คนนั้นอะชื่อว่าลีโอซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเรามาก่อนค่ะเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุดละ
เป็นเพื่อนที่เกรซชอบมาก ใช่ป่ะ
ชอบที่นิสัยมันเพราะว่าแบบอยู่ด้วยแล้วแบบมันตลกอะเข้าใจป่ะอืม
เพราะว่า อยู่ด้วยแล้วประทับใจหล่อ
มันฟันเกย์แบบเกย์มากๆไม่ฟันฟันฟัน
เป็นเกย์ด้วยเหรอ อ๋อฟันอ๋อ
อืมแต่หนูไม่ได้ชอบมัน
แล้วแล้วไม่เห็นมีพูดถึงคนที่ชื่อมาร์กเลยอ่ะ
มันออกไปตั้งแต่ปสามแล้วประมาณต้อง
เอ้ยคนคนนั้นน่ะเกสแบบไอ้นี่มากเลยนะเกสประทับใจ
ขุดขึ้นมาได้ไหม คนคนนั้นนี่คือแบบที่สุด
ชอบที่สุด
ชอบมากที่ยังไงนะเล่าไปเล่าไป
ไม่ชอบค่ะเพราะเขาเป็นคนแกล้งนี่แหละแกล้งแกล้งแบบแกล้งทุกวันนั่นแหละที่โดนแบบวาด่านะคะอืมอุตส่าห์ไม่สรรหาไม่พูดชื่อมาแล้วเนี่ยเออแล้วก็ลีโอนะคะเคยมีวีรกรรมหนึ่งที่จำได้จนตายค่ะ
อ๋อ จำได้จนตายเลยนะฮะอ่ะ
เขาตอนนั้นอะคือแบบมีเพื่อนข้างหลังใช่ไหมมาแกล้งอะไรเขาสักอย่างตอนนั้นไม่รู้อะแต่ว่าหนูอะอยู่ข้างหลังเขานะเสร็จแล้วอะเขาก็เหมือนโมโหเขาเป็นคนที่เรียนไอเนี่ยเทควันโดนะคะแล้วตอนนั้นเขาก็เลยแบบโมโหมากเขาเป็นคนที่ อะไรของเขาไม่รู้อะเป็นคนที่แบบแปลกแปลกนะคะแต่ก็ ตลกดีเขาจะเป็นคนที่บ้าๆเออพอ ถ้าใครรู้จักคิวเทลป้าก็ประมาณนั้นแหละค่ะแต่ว่าแค่บ้าบ้าบ้าแบบ บางทีก็อันนั้นอะคือครั้งนั้นอะคือทำลายข้าวของค่ะทุกคน ทำลายข้าวของไม่ได้แบบโยนแจกันทิ้งนะแต่ว่าเขาถีบกำแพงค่ะทุกคนถีบกำแพง
ถีบกำแพง
ทะลุไปถึงห้องพักครู ตอนนั้นตรงนั้นคือห้องพักครูค่ะทุกคน
ไปเรียนหนังสือหรือไปทำอะไรกันวะ
ตอนนั้นอะเข้าแถว กำลังจะไปเรียนอีกห้องหนึ่งเสร็จแล้วอะมันโมโหก็เลยเตะกำแพงทะลุ เออ คือแบบตลกมากอะตอนนั้นก็คือแบบอึ้งอึ้งแบบตอนนั้นทุกคนกำลังเสียงดังเสียงดังแบบเสียงดังมากระหว่างทางเพราะตอนนั้นทุกคนคุยกันค่ะแล้วอันนั้นก็คือโมโหอยู่คนเดียวก็เลยถีบกำแพงตึ้งเงียบ ตึ้งแล้วเงียบเงียบแบบเงียบเลยทุกคนแบบอึ้งอึ้งแบบครูอึ้งทุกคนอึ้งครูในห้องอะวิ่งออกมาเลยเออ ก็ ประมาณนั้นนะคะ ก็แล้วก็คนเนี้ยก็คือวิชา music ใช่ปะ ก็จะแบบ ลากกันไปอยู่ในห้องห้อง practice ที่เราไม่ได้ไป practice ค่ะวิชา music เนี่ยเราเข้าไปนั่งเล่นกันในนั้นค่ะไม่ได้เล่นมือถือด้วยนะแต่เล่นอะไรกันก็ไม่รู้เล่นแบบเล่นเก้าอี้เล่นประตูจนลูกบิดพัง <laughs> ตอนนั้นไม่กล้าเล่าให้ป๊าป๊าฟังไม่ผ่านผ่านมาสักพักนึงอะเล่าให้ฟังมันจะกลายเป็นเรื่องตลกนะคะถ้าตอนนั้นบอกป๊าป๊าตอนนั้นหนูโดนซัดแน่ๆ
อ๋อเหรอโอเค
จนลูกบิดพังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่เห็นโชว์ป๊าป๊าที่โชว์คริสต์มาสโชว์นะคะที่เล่นเมโลเดียนอะเพลงเพลงที่สองอะได้ไอเนี่ย Dig the Hall อะไรนั่นอะแต่ว่าเพลงแรกอะดำน้ำล้วนค่ะ <laughs> ดำน้ำล้วนค่ะคือแบบเห็นเห็นกดใช่ปะทำเหมือนเป่าจริงๆไม่เป่าเลยไม่ได้กดด้วยซ้ำ
รู้เปล่าว่าวันนั้นป๊าป๊าแอบถามถามกายว่ากายคิดว่าเจ้เป่าจริงหรือว่าดำน้ำอยู่
ใช่ ดำน้ำทั้งเพลงแบบเห็นแบบ <laughs> แอบมองเพื่อนข้างๆด้วยบางทีคือแบบเราไม่รู้ไงเออค่ามิวสิกคือเราไม่ได้สนใจเลย ก็ประมาณนั้นนะคะอืมแล้วก็ จน จบป ห้า นะคะก็คือ ไอ้นั่นอะลีโออะมันก็คือแบบไปแบบไม่บอกไม่กล่าวก็แอบตกใจนิดนึงอืมต่อมานะคะก็คือป หก แล้วก็เราก็เริ่มต้นป หก ได้ด้วยดีหรือเปล่านะคะก็ได้โอเคอยู่แต่ว่าจำได้ว่าป หก วันแรกเนี่ยคือตอนตั้งแต่ตอนที่อยู่ป ห้า แล้วนะคือไม่อยากขึ้นป หก ค่ะเพราะว่าครูอะตอนแรกเข้าใจว่าครูเขาเป็นคนที่แบบโหดเหี้ยมแบบน่ากลัวมาโดยตลอดนะคะแล้วก็เข้ามาวันแรกเนี่ยจำได้ว่านั่งแข็งทั้งวันเลยแบบไม่กล้าคุยกับเพื่อนเพราะว่าปกติตอนป ห้า ก็คือแบบโอ้โหตัวเมาของห้องค่ะก็ มาวันแรกนั่งเงียบเงียบแบบไม่มีใครกล้าพูดอะไรทั้งนั้นตัวสั่นทั้งห้อง <laughs> คือครู เขาตัวใหญ่แล้วก็น่ากลัวนะคะก็ ทำให้แบบกลัวไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็ครูเขาแบบเขาจะแบบโหดๆประมาณอาทิตย์แรกนะคะก็เงียบได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแต่ขอเล่าเรื่องวันแรกก่อนค่ะวันแรกก็คือตัวแข็งแล้วหนึ่งใช่ไหม ดันไปมีเรื่องกับครูใหญ่ค่ะทุกคน เรื่องคลาส อี เอ แอล นะคะที่เราต้องการที่จะหนี เรื่องนี้ป๊าป๊านะคะก็เลยตอนเย็นป๊าป๊าก็มีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะ
อืม
<laughs> มันจะมีห้องหนึ่งที่เป็นห้อง
จำได้จำได้อ่า
ใช่เป็นห้องหนึ่งที่หนูเกลียดเกลียดเกลียดมากๆนะคะมันเป็นห้องข้างๆห้องพยาบาลที่เอาไว้คุยกับผู้ปกครองค่ะ เป็นห้องที่หนูเกลียดเกลียดแบบเกลียดมากนะคะเออไม่ถ้าสมมติได้เข้าไปอีกรอบนึงนะหนู ถ้าทั้งห้องอะเลือกจะทุบห้องไหนได้ใช่ไหมหนูเลือกทุบห้องนั้นเลยไม่ต้องมี เป็นห้องที่ เกลียดที่สุดแล้วอืม แล้วก็เรื่อง อี แอล ก็จนไม่ต้องเรียนนะคะอืม อ่ะมาต่อประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครูเขาก็แบบ แบบเหมือนอบรมอ่ะให้กลัวไปก่อนใช่ไหมเอออาทิตย์หนึ่งใช่ไหมอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็ เริ่มแสบขึ้นค่ะห้องหนู ครูจริงๆอ่ะครูก็แบบแสบเหมือนกันนะ ห้องหนูอ่ะก็ยังเสียงดังอยู่เหมือนเดิมด้วยค่ะห้องหนูเสียงดังเสียงดังแล้วก็แบบ ความที่มันแสบเข้าใจปะแสบแสบแบบไม่ได้ขนาดนั้นแต่แค่ครูคนอื่นเขารับไม่ได้มีแต่ครูประจำชั้นที่รับได้คนเดียวนะคะเพราะว่าครูเขาก็แบบ เข้าใจปะครูครูเขาแบบ ไม่ได้แบบเป็นคนที่ อินกับ ที่แบบครูคนอื่นเขาจะแบบเออเงียบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ ครูคนนี้มิสเตอร์ลูอิสเนี่ยเขาก็จะแบบ เออห้องเสียงดังก็คือเสียงดังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจน ครูทุกคนอะ วิชาอื่นอะ complain หมดเลยค่ะ complain ห้องหนูอะ อืมจนมันมีตอนนึงที่ วิชา music ใช่ไหม ปออื่นเขาได้ไปที่ห้อง music กันแต่ว่าห้องหนูเนี่ยต้องนั่งอยู่ในห้องอย่างเดียวเลย เสียงดังขนาดนั้นนะคะ อืมอยู่ไปสักพักนึงเนี่ยครูเนี่ยก็ ครูเนี่ยเป็นตัวล้อเด็กเลยค่ะ คือเรียนกับครูก็สนุกดีนะครูเขาก็จะแบบเออหาเรื่องล้อไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยก็คือครูพาเด็กนักเรียนแหกกฎทุกข้อในห้องนะคะ
อ้าว
ถามเลยว่า มันมีอยู่กฎข้อหนึ่งที่ยังไม่เคยแหกเพราะว่ามันจะเป็นแบบ ทุกวันจันทร์ของเดือน ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์แรกของเดือนอ่ะมันจะมีไปเข้าหอประชุมใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้โควิดก็เลยห้ามเข้านะคะก็เลยยังไม่ได้แหกกฎนั้น อืมก็คือถ้าวันจันทร์นะมันต้องใส่สูทมา ตอนป ห้า จริงๆแล้วมันก็มีแต่ว่าเราไม่เคยใส่สูทเหมือนกันนะคะอืม <laughs> เออแต่ตอนปหกอ่ะ
แหมเป็นนักเรียนที่ดีจริงๆสุดยอด
คือแบบทุกข้อนะคะไอเนี่ย no bully แล้วใช่ไหมจริงๆมันไม่ได้บูลลี่อะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าคือแบบ มันจะแบบออกไปทางล้อล้อล้อแซวกันเล่นอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่นะคะซึ่งครูก็เป็นตัวตัวนำ อืม แต่ไม่ได้แบบรุนแรงนะคะเออแล้วก็แบบทุกข้ออะไรอย่างเงี้ยห้ามกินขนมในห้องใช่ไหมตัวดีค่ะทุกวัน <laughs> ถูกปะ ตัวดีค่ะแต่หนูเชื่อว่าทุกคนเป็น อันนี้ก็คือเป็นนั่งอ่ะมันจะนั่งเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นโต๊ะคู่มาอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างนี้ ก็คือ เราเป็นเด็กหลังห้องค่ะโต๊ะเนี้ยจริงๆอ่ะคือส่วนใหญ่เขาอยากจะนั่งกันแบบห่างๆกันใช่ไหมแต่ว่าโต๊ะ สองแถวแรกอย่างเงี้ยจะได้นั่งห่างกันก็คือเป็น โต๊ะสองโต๊ะเนี่ยนั่งแค่สองคนนะคะหนึ่งสองแล้วก็ข้างในอีกหนึ่งนะคะแต่ว่ามันจะมีโต๊ะยื่นออกมาอีกหนึ่งอันแต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็คือนั่งติดกันหมดเลยซึ่งเราจับฉลคือแบบเขาจะแบบใช้เป็นจับฉลากเอาอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครโชคดีก็ได้นั่งคนเดียวนะคะแต่ว่าเราก็โอเคกับที่ที่เรานั่งนะเพราะว่าเรานั่งกับเลซี่ แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยมันก็จะแบบ มันจะ เป็นแก๊งเรียกว่าจะเป็นแก๊งเด็กหลังห้องก็ได้เราจะนั่งริมสุดลิซี่ต่อมานะคะแล้วก็อีวากับอีกคนหนึ่งชื่อว่าพีรวัตรเป็นผู้ชายเหมือนกันแต่ว่ามันก็หัวจบกินขนมในห้องเรียนเหมือนกันนะคะแล้วก็ต่อด้วย เกตอีกเกตหนึ่งนะก็คือ ห้าคนเนี่ยก็คือแบบสุดๆแห่งการกินขนม อืม ก็ หนูก็จะแบบเออส่วนใหญ่ก็เอาลูกอมอะไรอย่างเงี้ยแบบฮอนอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เลยหยิบทีนึงอ่ะ เรากินใช่ไหมข้างๆเนี่ยก็จะขอไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะอืมจนกินอีกนิดจะครบทั้งห้องอะแต่ว่าอีกฝั่งนึงของหนูนะคะเขาไม่กินก็เลยแบบเออช่างช่างหัวมันไปอะไรอย่างนี้อืม แล้วก็นะคะ เอ่ม จริงๆเราชอบป หก ที่สุดเลยนะตั้งแต่เรียนมาที่เนี่ยอืมถึงแม้ว่าจะมีโควิดนะคะมากวนใจเลยทำให้อดไป field trip เนาะปกติก็จะมีเป็น field trip นะคะแล้วก็ ปีที่แล้วเนี่ยกหกป หกเนี่ยได้ก่อเรื่องมาเยอะนะคะแทนที่จะเป็นในฝั่งของ high school นะคะก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็น elementary นะคะก็เลยต้องกลับมาเป็นป หกเหมือนเดิมจริงๆมันต้องแบบ จริงๆมันนับว่าเป็นมัธยมแล้วนะคะ
เป็น high school
ในใช่เป็น high school แล้วแต่ว่า ปีที่แล้วนะคะป หกมันซนแล้วก็ได้ เรียกว่าอะไร
สร้างวีรกรรม
สร้างวีรกรรมมาเยอะนะคะเขาก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็น elementary เหมือนเดิมนะคะก็คือเป็นประถมเหมือนเดิมก็เลยอดไป field trip แบบค้างคืนนะคะถ้า เป็น high school แล้วเนี่ยเขาก็จะมีจัดไปแบบเชียงใหม่ไปภูเก็ตไปเขาใหญ่อะไรอย่างงี้นะคะซึ่งเราอดไปปีนี้ค่ะแล้วก็ด้วยความที่มีโควิดด้วยเราก็เลยไม่ได้ไป field trip แบบ one day อะไรอย่างงี้นะอืม คือแบบเศร้านะคะแต่ก็ถือว่าป หกนี้เป็นความทรงจำที่ดีนะคะแล้วก็เป็นปีสุดท้ายก็ แอบใจหาย อยู่มาสี่ปีแล้ว <sighs> อืม ก็เสียใจนะคะที่ต้องแยกกับเพื่อนที่อยู่กันมานานแบบนานมากๆตั้งแต่อยู่ที่นี่นะคะส่วนใหญ่ก็คือยังอยู่เหมือนเดิมนะ อืมแล้วก็จริงๆปีหน้านะคะก็คือเพื่อนเกินครึ่งห้องที่ตอนนี้มีอยู่นะคะมีประมาณสิบคน เกินครึ่งห้องนะคะย้ายโรงเรียน หรือว่ากลับประเทศของเขาไปนะคะก็เลยแบบปีหน้าที่อยู่ชัวร์ๆก็มีอยู่สามคนนะคะอืมเงียบเหงา <sighs> สงสารปีหน้าก็คือแบบน่าจะเหงาเหงามากๆนะคะก็ จริงๆก็ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะคะอืม ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็ใคร พูดไปแล้วนี่นะ <laughs> อ่ะก็ฝากกด subscribe ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย